สวัสดีนะครับเพื่อนๆผมนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับวันนี้ก็มีคอร์สเรียนนะครับเจาะลึกการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์แบบจตุรทิศนะครับไม่ต้องออกหน้ากล้องนะครับเริ่มต้นจากศูนย์ซึ่งผมจะมีการแบ่งคอร์สเรียนออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเกี่ยวกับเรื่องอะไรซึ่งปี 2023 เนี่ยเพื่อนๆต้องเรียนรู้และก็รีบลงมือทำนะครับไม่งั้นเราจะไม่ทันเพื่อนนะครับเพื่อนๆคลาสเรียนที่1นะครับก็จะเป็นเรื่องของ TikTok การสร้างได้กับ TikTok TikTok Shop TikTok Seller แล้วก็ระบบในหน้านะครับต่างๆเลยทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในคลาสนี้นะครับก็จะถูกจัดเรียงเอาไว้เป็นหัวข้อให้เพื่อนๆเข้าไปเรียนรู้นะครับเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำติดปัญหาอะไรนะครับก็สอบถามผมได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ หัวข้อที่2นะครับของคลาสเรียนที่1ก็คือเรื่องของการสร้างรายได้กับตัวของ Facebook Reel นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยถ้าเราทำคลิป1คลิปสามารถลงได้ในแพลตฟอร์มนี้ด้วยเนี่ยนะครับเขาก็กำลังผลักดันและที่สำคัญคือถ้าเราสร้างขึ้นมาเราสินค้าใน TikTok Shop มาลงเนี่ยเราก็มีโอกาสทำรายได้เพิ่มได้ด้วยและมีโอกาสรับรายได้เพิ่มจาก รายได้จากค่าโฆษณาของแพลตฟอร์มนะครับ3นะครับผมจะแนะนำวิธีการ สร้างรายได้กับตัวของ YouTube Short นะครับซึ่งเพื่อนสามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้วก็สามารถที่จะเอาสินค้าเนี่ยนะครับที่อยู่ใน TikTok Shop เนี่ยมาลงใน YouTube Short เพื่อสร้างมูลค่านะครับก็สอนละเอียดนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเริ่มต้นแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะสอนเพื่อนๆเนี่ยทำตัวของ Line OA นะครับเพราะว่าคนที่มีธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจทุกคนนะครับจะต้องเข้ามาเรียนรู้นะครับการสร้าง Line OA เพื่อต่อยอดธุรกิจนะครับเพราะว่ามันมีระบบ support เราเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับเข้ามาเรียนใน คอร์สเรียนนี้เนี่ยในส่วนที่1เนี่ยนะครับก็จะมีเรียนการทำ TikTok Shop TikTok Seller การทำระบบในหน้าหรือว่า Creator นะครับและยังสามารถที่จะ ต่อยอดนะครับเอาสินค้าเนี่ยมาทำคลิปสั้น1นาทีลงขายใน Reel ใน Short ใน OA ได้นะครับและถ้าก็เกิดว่าเราสอบผ่านกฎชุมชนการสร้างได้ของทั้ง4แพลตฟอร์มนี้มีโอกาสทำเงินจากค่าโฆษณาได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นคลาสเรียนที่คุ้มมากนะครับเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำได้เลยซึ่งคลาสเรียนนี้เนี่ยนะครับเป็นคลาสเรียนเป็นแบบกลุ่มปิดนะครับเป็นกลุ่มปิดเรียนในกลุ่มปิดนะครับสมัครนะครับแล้วก็เข้าเรียนรู้ได้เลยตลอด24ชั่วโมงไม่หมดอายุนะครับคลาสเรียนนะครับก็คืออยู่ที่590นะครับไม่หมดอายุนะครับสนใจก็ทักมาได้ทีนี้นะครับเรายังมีคลาสเรียนที่2นะครับที่แนะนำอยากให้เพื่อนๆได้เรียนนะครับเพราะจะต่อยอดจากคลาสนี้นะครับก็คือเรื่องของการทำ affiliate นั่นเองนะครับเพื่อนๆเรามาดูคลาสเรียนที่2นะครับจะอยู่ใน590เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมทำเพิ่มให้ก็คือจะสอนให้เพื่อนๆเนี่ยทำ TikTok Shop Affiliate นะครับการทำ Affiliate ก็คือเอาสินค้าของ TikTok เนี่ยนะครับไป สร้างมูลค่าเพิ่มจากคลิปสั้น 1 คลิปเนี่ยเราก็เอาไปลงในทุกๆแพลตฟอร์มที่เราลงได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องเอาลิงก์สินค้าของ TikTok เนี่ยมาแนบนะครับ เพื่อให้เรารับรายได้เพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือการทำ TikTok Shop Affiliate นะครับ อีกหนึ่ง Affiliate ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือการทำ Shopee Affiliate นะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาเปิดแข่งขันกับ TikTok อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าคนที่สมัครเข้ามาตอนนี้ไม่ต้องมีผู้ติดตามนะครับ ก็สมัครได้เลย ซึ่งผมทำคลิปสอนวิธีการสมัครการ คัดลอกสินค้า การเพิ่มสินค้า การหาคลิปวิดีโอ การทำวิดีโอเนี่ยเอาไว้ให้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับ มาต่อกันนะครับ อีกหนึ่ง affiliate เช่นกันก็คือเป็น lazada affiliate นะครับ อันนี้ผมก็มีคลิปสอนนะครับ วิธีการสมัครการใช้งานการทำคลิปการแนบลิงก์นะครับ สอนเอาไว้ให้อย่างชัดเจน ซึ่งเพื่อนๆสมัครเข้ามาแล้ว ในคอร์สเรียน 590 เนี่ยเพื่อนๆสามารถเรียนรู้นะครับการทำ affiliate เนี่ยทั้ง 3 ตัวนี้ได้เลยนะครับ บางทีเนี่ยเรามีคลิป 1 คลิปเนี่ยเราสามารถสร้างมูลค่าหรือว่าสร้างรายได้จากการทำ affiliate เนี่ยได้ทั้งใน 3 แพลตฟอร์มเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยนะครับก็จะสอนการหาเงินออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ถ้าเกิดว่าเรามีนะครับ แต่ว่าจะเน้นเรื่องของการที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ การจับซื้อมือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการทำ affiliate หรือว่าการ ใช้แอปในการทำงานอะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมจะทำเป็นคลาสเรียน 590 นะครับ ทั้งหมดเลยไม่หมดอายุนะครับ เมื่อไหร่ที่เพื่อนสนใจอยากเข้าเรียนก็เรียนได้เลยนะ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามนะครับ หรือทักหาผมได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ก็ทักกันเข้ามานะครับ รีบเรียนรู้และลงมือทำเพื่อสร้างรายได้นะครับเพื่อนๆ